สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการเสด็จออกมหาสมาคมพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วชาวม่านไขพระวิสูตรขณะนั้นทหารบกทหารเรือและทหารอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละยี่สิบเอ็ดนัด ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเป็นผู้แทนพระบรมวงศานุวงศ์กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล
เฉลิมพระชนมพรรษาประเทศชาติและประชาชน ขอจงสำเร็จ ครับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งผอง เป็นผู้มีโชควาสนา ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ภายใต้พระบุญญาธิการ จึงได้รับพระมหากรุณาชุบเลี้ยง ให้มีความสุข ความเจริญ และเกียรติยศพร้อมทุกสิ่ง ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ จึงขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ตามพระราชจริยาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่าง พระราชทานไว้ กับขอพระราชทานตั้ง สัตยาธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลก พร้อมทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกันอภิบาลรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงเกษมสุข ปราศจากมลทินทุกข์ และพยาธิภัย มีพระราชประสงค์จำนงใด ที่จะอำนวยประโยชน์สุข ให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ขอจงสำเร็จ สัพสุภผล ดังพระราชฤทัยจำนงทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จากนั้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายโภคินพลกุลประธานรัฐสภากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่พระบรมวงศานุวงศ์และคณะบุคคลที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ราชธรรมอย่างถ่องแท้พระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามโสมนัสยินดี
มาให้พรวันเกิด ขอขอบพระทัยและขอบใจ ในคำอวยพร อันเปี่ยมไปด้วยไมตรีจิตและความหวังดี ข้าพเจ้าขอสนอง ตอบ พร ทั้งนี้ ด้วยใจจริงเช่นกัน บ้านเมืองของเรา เป็นปึกแผ่นมั่นคงมีอิสรภาพ และความร่มเย็น เป็นปกติสุขสืบมาช้านาน เพราะมีความยึดมั่นในชาติและ ต่าง ร่วมแรงร่วมใจกัน บำเพ็ญกรณีกิจต่างๆตามหน้าที่ ให้สอดคล้อง และเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรจะได้ตระหนักในข้อนี้ให้มาก โดยเฉพาะ สภาวะการ ในระยะปัจจุบันนี้ อาจจะกล่าวได้ว่าหากคนไทยเราประพฤติ ตนประพฤติปฏิบัติงาน โดย ขาดจิตสำนึกในประโยชน์ ร่วมกันของชาติแล้ว ก็จะมี จะเป็นอันตราย อย่างยิ่งแก่ความมั่นคงของชาติ ข้าพเจ้าจึงขั้นใคร่ขอให้ท่านทั้งหลาย ในที่นี้ จึง ซึ่งล้วน มีตำแหน่ง หน้าที่สำคัญในสถาบันอันเป็นหลักของประเทศ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ทำความเข้าใจในหน้าที่ของตน ให้กระจ่าง แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงาน ให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ โดยเต็มกำลัง ความรู้ ความสามารถ ไม่ประมาท ต่อเหตุการณ์ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ ส่วนรวม อันไพบูลย์ และเพื่อความมั่นคงปลอดภัยและความวัฒนาผาสุกของประเทศชาติของเรา ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่าน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และอำนวยสุขสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ให้สำฤทธิ์ แก่ท่าน ทุกเมื่อไป
ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โดยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงบรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรชัยมงคลและเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีและพระพุทธรูปฉลองพระองค์พร้อมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการจากนั้นทรงจุดเทียนบูชาเทพดานพเคราะห์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเสร็จแล้วเสด็จลงสู่มุกหน้าพระอุโบสถข้าทูลลองธุลีพระบาทผู้สูงอายุทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในที่ได้รับพระราชทานราชสังคหวัตถุจำนวนเจ็ดสิบเก้าคนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษ์สำนักอาลักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอ่านประกาศกระแสพระบรมราชโองการสถาปนาสมณศักดิ์ชั้นรองสมเด็จพระราชาคณะจบแล้วพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนหิรัญบัตรพัดยศพระไตรพร้อมเครื่องประกอบสมณศักดิ์แด่รองสมเด็จพระราชาคณะ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนสัญญบัตรพัดยศแด่พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ใหม่ตามลำดับ พระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ถวายอนุโมทนาสมเด็จพระราชาคณะถวายอดิเรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทรงศีลพระสงฆ์เจ็ดสิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาถวายอดิเรกถวายพระพรลา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในงานวันพ่อแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีกำธนสินธวานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในงานวันพ่อแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบหก ณ อาคารใหม่สวนอัมพร ในการนี้ได้มอบเกียรติบัตรแก่พ่อดีเด่นแห่งชาติทั้งส่วนกลางส่วนเขตและส่วนภูมิภาคจำนวน สามร้อยสี่สิบสี่ คน งานวันพ่อแห่งชาตินี้สมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมซึ่งทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาให้เป็นพ่อแห่งชาติอีกทั้งเพื่อเทิดทูนยกย่องและประกาศเกียรติคุณความดีของพ่อเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมต่อไป ผู้บริหารไทยทีวีสีช่องสามเหล่าดาราศิลปินในสังกัดพนักงานและประชาชนร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบริเวณหน้าอาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ ซึ่งผู้บริหารพนักงานดารานักแสดงนักร้องและผู้จัดรายการต่างร่วมกันร้อยดวงใจเป็นหนึ่งจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชพร้อมๆกับประชาชนทุกหมู่เหล่าที่บริเวณท้องสนามหลวงและทุกแห่งทั่วประเทศ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มทุกคนจุดเทียนชัยและเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชากันอย่างกึกก้อง ทั้งนี้คณะผู้บริหารของไทยทีวีสีช่องสามพนักงานและเหล่าดาราต่างปฏิญาณตนจะเป็นคนดีของสังคม และจะปฏิบัติตนตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทุกคนจะปฏิบัติตามอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่จะทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้ด้วย จบข่าวในพระราชสำนักครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเก็บตกกับคุณธน